เช้านี้ติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมครับจุดรับน้ำสำคัญที่ตอนนี้สถานการณ์นั้นวิกฤตแล้วนะครับยังต้องรับน้ำจากหลายพื้นที่น้ำมูลจากน้ำชีไหลลงไปรวมกันอยู่ที่อุบลก่อนที่จะลงไปที่แม่น้ำโขงตอนนี้สถานการณ์น้ำมีน้ำท่วมล้อมรอบทั้งจังหวัดไปแล้วนะครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับภาพมุมสูงเราจะเห็นน้ำจากแม่น้ำมูลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนครับทั่วทั้งตัวเมืองอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบครับบ้านเรือนของประชาชนหลายพันหลังคาเรือนตอนนี้ใช้คำว่าจมบาดาลคงไม่ผิด
อืม
วิกฤตจริงๆนะครับ
ครับ
รวมไปถึงพื้นที่เศรษฐกิจย่านเศรษฐกิจสำคัญ ห้างร้านต่างๆบริษัทต่างๆได้รับความเสียหายอย่างหนักรวมไปถึงที่ห้างดูโฮมห้างยงสงวนซึ่งเป็นห้างค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใหญ่ที่สุดในอุบลราชธานีครับตอนนี้ก็ถูกน้ำท่วมสูงเนี่ยเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ ทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดเรือท้องแบนจำนวน5ลำให้บริการประชาชนตั้งแต่ช่วงเช้าครับตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นทุกวันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ขณะที่หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีครับคาดว่าน้ำท่วมในครั้งนี้สร้างความเสียหายไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาท